อุ้ย70ไอ้สัตว์เลเวนแนนก่อแหกไอ้เหี้ย ปะมันถอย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 
อ่ะแล้วกู assist หนึ่งได้ไงวะ damage ศูนย์
ลูกไอ้สัตว์เอ้ย
เข้าไปเข้าไป
ตีนั้นหมดไปแล้วนะ
ทำไมไม่มีอันนั้นเลยวะ เหลือนิดเดียว
มันชุบอยู่มันชุบอยู่ ลวก
มีคอยนี่หว่า ไอ้ปีกับบังดิ ไอ้เหี้ยบังทุกมุมเลยมึง
ไอ้สัตว์แม่จุ๊บกับกู
ไอ้เหี้ยไม่บังตายนานเลยสัส ไปไปไป
สองตัวเอง
ไม่อยู่
ข้างล่าง ว่าแตกกันแล้วนะ
เอาเลยนะ
อุ้ยเหี้ยแม่งเสียดายว่ะ
ตายครับ โอ้ Conduit
ล่วง
อุ้ย90แล้ว
ล่วงสอง
มึงไม่ซับเกาะให้กูเลยสัส มึงก็ตัวซับเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยตัวอื่นก็ซับเกาะให้เพื่อนเพื่อนกูไม่ขี่เหี้ยเลย
ไม่อยู่ไหนวะ มันลงมาใช่ไหม
อาเทคแตกไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้
โดนเผาอยู่โดนเผาอยู่เออ
ยังไม่ตาย
โอ้ยสัตว์ เต็มหัวไปมึงไอ้เหี้ยกูว่าตกใจไอ้สัตว์เอ้ยนัดนั้น
เออ
ไอ้เหี้ยเจอ88ไปสองตัวกลับเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยบ้าข้างหน้าก็มีนะ88ข้างเข้าข้างเข้าข้างเข้า ไปได้ไอ้เหี้ยไม่ไปกูไปได้สัตว์ ไอ้สัตว์มาเจอชื่อแปดเสร็จกู อุ้ยเข้าหัวไปตีสัตว์ร้องไหมมึงอี Conduit กูแบงหมดอะตอนนี้ไอ้เหี้ย อุ้ยไม่โดนอีกสัตว์เอ้ย อุ้ยเสียงเคเบิลใบสัตว์
ไม่ใช่ เอาเลือดเลยนะ อยู่ข้างล่าง
อู้88ไอ้สัตว์
ไม่มีชิลด้วยฆ่ามันดิครับ
กูมาแล้วกูมาแล้ว มันอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในกันอยู่ข้างในกัน เอากูก็ยัดมึงเหมือนกันเอาดิ
เรื่อง
เกาะขาวไม่หมอไอ้สัตว์
เรื่องเลยครับ เออขอขาวเองมันช่วยทุบ มีคริปโตอยู่นะมึงรีบยันให้จบ
กูโดนยัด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 โอ้ย
เอเบอร์สัส
กูว่าแล้วเหมือนได้ยินเสียงเคเบิลไอ้สัตว์ 70
ยัดระเบิดไปดิตรงเนี้ย
ไม่มีระเบิดไอ้สัสกูไม่มี
เหี้ยฟิวโง่แบบ อี
วิ่งมาแล้ว
เหี้ยเกาะ
เข้าหัว เออ
ยิงไม่โดน เอาเลย
เดี๋ยวตัวเดียวแล้ว
ใบแล้ว ไอ้เหี้ยลืมไปว่าไม่มีนะ
ไอ้เรียกตัวมันอยู่ไหนอะ มีตัวหนูตัวหนึ่ง ข้างหลัง
ลูกหมด เอาละแต่ก็
หนี
ไปไหนแล้ววะ
ไปทางนู้น
ตรงนี้ จัดนะ
ตาเอ๋ ไอ้สัตว์ตาเอ๋เลยกู อี รู้จักว่าไอ้สัตว์นี่ตาเอ๋เนี่ยไอ้เก๋ ตาเอ๋เลยสัตว์